นักสู้ชาวจอร์เจียโชว์ภาพเอ็กซเรย์หลังแพ้ TKO ตะวันฉายยกที่ 3 นักสู้ชาวจอร์เจียโชว์ภาพเอ็กซเรย์หลังแพ้ TKO ตะวันฉายยกที่ 3 ได้ใจสุดๆสำหรับซ้ายดาราตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมราชันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ป.ประเดิมชกคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกใน ONE พบกับดาวิดคิเรีย เดวิดคิเรีย นักชกจากจอร์เจีย ซึ่งเกมการชกเป็นนักสู้ชาวจอร์เจียที่เดินหน้าเข้าหาพยายามออกหมัดหวังปิดเกมแต่ถูกตะวันฉาย ดักเตะกระเด็นตลอด2ยก จนในยกที่3ในช่วงต้นเกมตะวันฉายได้จังหวะเตะซ้ายโดนแขนดาวิดอย่างแรงจนแขนห้อย กระทั่งสามารถเอาชนะ TKO ได้ในยกที่ 3 คว้าโบนัส 50,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 1.7 ล้านบาท หลังชกดาวิดคิเรียโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เผยให้เห็นว่ากระดูกแขนหักพร้อมเขียนข้อความบรรยายระบุว่าฉันอยู่ในรูปร่างที่ดีมาก สิ่งเดียวที่จะหยุดฉันได้คือบาดเจ็บใหญ่หรือโดนน็อกน่าเศร้าที่มันเกิดขึ้น คลิกเพื่อชมภาพ อย่างไรก็ตามขณะที่ตะวันฉายได้โพสต์ข้อความถึงแฟนๆว่า ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับ ที่มาส่งเสียงเชียร์และคนที่ดูอยู่ตามหน้าจอ ขอบคุณมากๆครับ ผมกำลังเดินตามไล่ล่าความฝันของผมอยู่ นี่มันยังแค่เริ่มต้น แล้วเจอกันอีกทีเดือนตุลา